จี่หอย ได้จี่หอย
หอยอะไรอ่ะ
หอยเชอรี่ปิ้งไฟ คือ
อ๋อ หอยจีเหรอ จีหอย หอยจีหรือจีหอย
หอยจี
ข้างบนนี่อะไรอ่ะ
หนูแฮมสเตอร์ หนูพุก
วันนี้ได้หนูเนาะ ไม่ละ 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 โอ้ น้ำกำลังเดือดครับ ดู
เอาตาออกก่อน โอ้ ฮ้อนแท้ โอ้ โอ้
อันนี้หอยเก็บในสระนี้นะครับ
ร่องเหมือง
ร่องน้ำของเราปลอดสารพิษครับ หอยก็มีเยอะครับ อยากกินหอยข้างใด มาที่ร่องน้ำสล่าตุ้ยครับ เอาครับ กินไปแล้วครับ รสชาติเป็นไงครับ
อร่อย อร่อย กรุบๆ ดี
อ้าว ในวันที่โควิดล้อมรอบบ้านเรา
เราก็ยังมี
เราก็หนีมาอยู่ทุ่งนานะครับ